สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขามีเรื่องสำคัญอะไรที่อยากบอกคุณ ก็วันนี้เป็นวันคริสต์มาสอีฟนะ ก็ Merry Christmas นะคะ <laughs> เขามีเรื่องสำคัญอะไรที่อยากบอกคุณ เช็คพลังงานของคนคนนี้นะคะ โอเค ลัคนาหรือราศีของเขาคนนี้นะ เป็น เมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็มีกันย์มังกรพฤษภ เป็นคนสดใส เป็นคนร่าเริง อารมณ์ดี จิตใจดี เป็นคนสนุกสนาน ไม่ค่อยมีความทุกข์อะ ไม่ค่อยมีความทุกข์อะไร ชีวิตก็ค่อนข้างดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาชีวิตอะไร ฐานะ หน้าที่การงาน การเงินอะไรเนี่ยค่อนข้างดี ค่อนข้างมั่นคง ภาพรวมเขาจะดูแบบเป็นคนที่แบบมีความสุขกับชีวิตอะ <laughs> ดูแบบไม่ได้มีปัญหาอะไร หนักๆ ให้ต้องเครียด ให้ต้องคิดมาก เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเหมือนกับแบบชีวิตดี อารมณ์ก็ดีนะ เป็นคนที่แบบว่าอยากทำอะไรก็ทำ เป็นคนมั่นใจในตัวเองอะ เชื่อมั่นในตัวเอง เหมือนกับ พื้นฐานค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้ว นะ มี เขาเรียกว่า มีของดีติดตัวอยู่แล้วอะเกิดมาก็แบบชีวิตดีสุขสบายอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเหมือนกับไม่ค่อยมีปมอะไร เพราะฉะนั้นจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง กล้าคิดกล้าทำนะคะ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะ มีความ active ดูเป็นคนมีพลังงาน active มีความกระตือรือร้นนะคะ กล้าคิดกล้าทำกล้าลองกล้าทำอะไรใหม่ๆ ไม่ค่อยกลัวอะไร เป็นคนประมาณนี้ มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็อาจบางคนอาจจะหน้าเด็กด้วย หน้าเด็กหรือไม่ก็แบบนิสัยแบบเด็กๆอ่ะ คือไม่คิดอะไรมาก สนุกสนานเฮฮานะคะ แบบนั้น ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา เป็นยังไงเอ่ย ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา เคยรู้สึกดีต่อกัน เคยเป็นคนที่เหมือนกับ อาจจะเคยเป็นคนรักอะอาจจะเคยคบหากัน แต่ว่าณตอนนี้ปัจจุบันนี้ อาจจะไม่ได้คุยกันแล้วนะ บางคนอาจจะเลิกลาหรือห่างหายกันไปแล้วอะนะคะ แต่ว่ายังมีความรู้สึก บางอย่างติดอยู่ในใจ คือ โอเค ณ ตอนนี้สถานะอาจจะไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นแฟน ไม่ได้เป็นคนคุย คือไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว หรืออาจจะไม่ได้ติดต่อกัน แต่ว่ายังมีความคิดถึง ยังมีความ อะไรอาวรณ์อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอาจจะมีปมอะไรบางอย่าง มีปมอะไรบางอย่างในใจที่ติดค้างคาใจกันอยู่ เช่น ตอนที่เลิกกันไม่ได้คุยกัน ห่างหายกันไปเลย หรือว่าตอนที่เลิกกันเนี่ย ทะเลาะกัน มันไม่เคลียร์ ไม่เข้าใจกันอะไรแบบนี้ แต่ว่ามันมีทั้ง เรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่ไม่ดี หมายความว่ามีความทรงจำที่ดีด้วย มีความรู้สึก ยังรักอยู่ ยังรู้สึกดีอยู่อะไรแบบนี้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็เหมือนกับว่ามีความรู้สึกในเชิงทำนองที่ว่ามันมีปมมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ค้างคาใจมีเรื่องค้างคาใจด้วย เขาคนนี้มีเรื่องสำคัญอะไรที่อยากบอกคุณคะ โอเค ณ ตอนนี้ตัวเขาอะ สบายดี สบายดี แฮปปี้กับชีวิต แล้วก็พอใจกับชีวิตความเป็นอยู่ของเขาตอนนี้ดี แต่ว่า เขายังไม่ได้มีใครนะ อันนี้ไม่รู้ว่าคุณอยากรู้หรือเปล่า แต่ว่า <laughs> เขาอยากบอกเนาะ เขาอยากบอกว่า คือเขาอะ ก็โสดแหละ แต่ว่า ดูโสดแบบมีคนคุยนะ คือมีคนเข้าหา มีคน เข้ามาเรื่อยๆ เพราะค่อนข้างจะเสน่ห์แรงในช่วงนี้ แล้วเขาก็รู้สึกโอเค เขารู้สึกพอใจ เขารู้สึกดี แต่ว่า เขาก็ยังไม่ได้แบบ จริงจังกับความสัมพันธ์ หรือยังไม่ได้แบบคบหาใครเป็นตัวเป็นตนอะไรอย่างนี้หรอกนะ เขาก็ยังแบบ ให้สถานะทุกคนเป็นแบบเป็นเพื่อนแค่นั้น ช่วงนี้ก็อยู่กับเพื่อน ไปกินไปดื่มไปเที่ยว แล้วก็ใช้ชีวิตตามภาษาเขาแบบแฮปปี้ดี ไม่ได้มีปัญหาอะไร สำหรับ ตัวคุณในความรู้สึกของเขาอ่ะ คุณยังเป็นคนที่สำคัญสำหรับเขาอยู่นะ คุณยังเป็นคนที่ดีมากๆคนหนึ่งในความคิดเขาในความรู้สึกเขาเมื่อนึกถึงคุณน่ะ แล้วเขาเองอ่ะก็ยังมีความคิดถึงคุณอยู่มากๆเลยทีเดียว อยากพบอยากเจออยากคุยเหมือนกัน เขายังไม่ลืมคุณนะ แล้วก็คิดว่า เขาจะไม่มีวันลืมคุณด้วย เขาแค่อยากให้คุณรู้ว่า คุณยังเป็นคนสำคัญคุณยังอยู่ในใจเขาอยู่เสมอ และไม่ใช่อยู่แบบ เป็นแค่คนคนหนึ่งที่ผ่านเข้ามาอะไรแบบนี้นะ แต่ว่าคุณคือคนพิเศษ สำหรับเขา ในความรู้สึกคือเป็นคนดีมากๆคนหนึ่ง แล้วก็ต่อให้เขาอ่ะจะไปมีแฟน มีคนรักใหม่หรือมี ชีวิตมีครอบครัวอะไรยังไงก็แล้วแต่แต่เขาอ่ะจะจดจำคุณเอาไว้ว่าคุณเป็นคนที่แบบพิเศษมากๆคนหนึ่งในใจของเขา และอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่เหมือนแบบเขาเคยรักมากๆคนหนึ่ง จริงๆอ่ะเขาอยากจะขอโทษอะไรคุณบางอย่างด้วย มีเรื่องที่แบบติดค้างคาใจ ที่เขารู้สึกผิดกับคุณ รู้สึกแบบ อยากขอโทษอ่ะ อยากขอโทษแบบซึ่งหน้าอยากคุยกับคุณ หรืออยากจะชดใช้ชดเชยอะไรบางอย่างให้กับคุณ เพราะว่าเขามองว่าคุณสมควรจะได้รับ คือสมควรจะได้รับการขอโทษ หรือได้รับการชดใช้ ในบางสิ่งที่เขาเคยทำผิดกับคุณ เขาสำนึกผิดแล้ว เขาสำนึกผิดจริงๆนะ ณ ตอนนี้เนี่ย ต่อให้เขาจะ ชีวิตดียังไง มีความสุขยังไง แต่ว่า มันยังมีเรื่องค้างคาใจที่ทำให้เขารู้สึกแย่ นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับคุณน่ะ ที่มันเหมือนกับว่า มันเป็นปมในใจ เป็นความรู้สึกผิดบาปในใจของเขาอะนะคะ ถ้ามีโอกาส เรื่องนี้ จริงๆ เขาเก็บเรื่องนี้เอาไว้ในใจ เขาพยายามที่จะแบบไม่แสดงออก จริงๆ เขาอยากคุยกับคุณมากๆ ถ้ามีโอกาส เขาอยากคุยกับคุณ ถ้ามีโอกาสหรือมากกว่านั้นนะ นอกจากคุยเนี่ย บางทีอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ด้วยซ้ำอยากที่จะแบบ เหมือนลองเริ่มต้นใหม่แล้วกลับไปแก้ไขอะไรบางอย่างอย่างเงี้ย เป็นความรู้สึกลึกๆของเขานะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะทำไหมนะ เพราะมันเหมือนกับว่า เขาเก็บเรื่องนี้เอาไว้ในส่วนลึก แล้วก็ตัวเขาอะเหมือนแบบเหมือนมองว่าสถานการณ์ตอนนี้ที่มันเป็นอยู่อย่างนี้มันก็ดีอยู่แล้ว กลับไปมันจะทำให้ยุ่งเหยิงกว่าเดิมไหม หรือว่ามันจะหนักกว่าเดิม มันจะแย่กว่าเดิมไหม หรือเหมือนกลับไปซ้ำแผลเก่าหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย คือที่เป็นอยู่ณตอนนี้ก็เหมือนดีแล้ว เหมือนเขาเองก็ move on คุณเองเขาก็คงคิดว่าคุณเองก็ move on แล้วเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะ ตอนนี้คุณเองก็คงจะมีความสุขกับชีวิตดีแล้ว คง ไม่ได้อยากที่จะ ย้อนวันวานหรือกลับมาทำอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ในส่วนลึกในใจของเขาลึกๆ เขาแอบหวังแอบคิดว่า เออถ้ามีโอกาสได้คุยกัน หรือถ้าได้เริ่มต้นใหม่จริงๆก็ดีนะ อะไรแบบนี้นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ